สวัสดีค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรแอดที่แอดลงไปแล้วนะคะจอเน้นที่10เนาะมาดูสูตรคุณยายดีกว่า นะคะ เดี๋ยวขึ้นสูตรนะคะอธิบายสูตรเนาะเพราะว่าบางท่านอาจจะ เพิ่งเข้ามาติดตามค่ะยังไม่รู้นะว่าคุณยายจะทำ3สูตรนะคะ สูตรแรกก็จะเป็นสูตรยาวนะคะสูตรยาววิธีดูนะคะก็คือดู ตัวเลขที่มาย้ำนะคะมาย้ำมาซ้ำนะคะ แล้วก็สูตรตรงแล้วก็ ที่เป็นกลมๆนะคะก็จะเป็น สูตร เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรหางหมานะคะตัวนี้จะเป็นสูตรตรงนะคะตัวนี้จะเป็นสูตรยาวนะคะวิธีดูเนาะบางท่านอาจจะ เพิ่งเข้ามาติดตามมาสังเกตกันนะคะวิธี เดี๋ยวว่าคุณยายจับตัวไหนบ้าง สังเกตว่าเดี๋ยวสูตรยาวก่อนเนาะ ชุดบนนี่ให้ระวังเบิ้ล วิธีดูนะคะก็คือถ้าเฉียงมาแบบนี้ เอียงมานะท่านผู้ชม นี่ถ้าเป็นชุดแรกเห็นไหมชุดแรกก็จะ99อย่างนี้นะคะ ชัดไหม เอียงมาแบบนี้ก็9 0 0 1 1 2 2แบบนี้คือสูตรยาวนี่งวดก่อนนี่ ก็น่าจะมาเบิ้ลแต่ไม่เบิ้ลนะคะ ไม่เบิ้ลนะ ผลออกนะคะ316189นะ แอดกับคุณยายคิดว่าจะเบิ้ล99ไม่เบิ้ลเนาะ อ่ะแต่งวดนี้แอดให้เบิ้ลนะ00117799ของแอดนะ มาดูสูตรหางหมา สูตรหางหมาเอียงมาแบบนี้อ่ะเอียงมาก็เป็นเบิ้ลนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะจับมาใส่กัน00แบบนี้ก็ได้นะ อันนี้พูดถึงว่ามาดูสูตรตรงนะคะมาดูกัน เลขในชุดนะคะที่ชนกันคือสามารถจับได้แบบว่าจับตรงแล้วก็ในชุดเลยหรือว่าเอียงขึ้นเอียงลงนะคะก็สังเกต เยอะๆหน่อยนะ มาสังเกตว่า63นี่จะชนเนาะนี่เห็นไหม63จับขึ้นมา63แล้วก็จะมี85จับมาแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็74แต่ว่ามาดูที่คุณยายเน้นกันมาดูเดี๋ยวมาดูล่างก่อนนะคะสังเกตว่า5005นี่ชนกัน49ชนกันนะคะ72 27เลขชนกันอาจจะเข้าชุดเลยมาดูกันแล้วมาดูว่าคุณยายเน้นอะไรให้เนาะ อาจจะงงๆหน่อยใครเพิ่งเข้ามาติดตาม มาดูคุณยายนะคะ คุณยายเน้นมา4ชุดนะ มี 90 72 99 11 นะคะ แอดก็จะยังตามอยู่นะ 99 นะคะ ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนานะคะ ก็ จะว่ายังไงอะ สูตรก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมเนาะทั้งหมดทั้งปวงก็บุญดวงของตัวเราเองจริงๆนะคะ อาจจะมาดูคุณยายแบบนี้8ชุดของแอดอาจจะเน้นอย่างนี้มาดูว่าชนกันไหมชนกันนะคะ ก็จะมีชนกัน นะ แต่ว่า 90 แอดไม่ได้จับนะ ให้เอาไปวิเคราะห์เองนะท่านผู้ชมค่ะก็ลองไปจับดูนะคะ 10 19 17 อะไรแบบนี้นะ เพราะว่าแอดถ้าแอดจับนะแอดจะเน้นตัวที่แอดชอบจริงๆแอดไม่ จะว่ายังไง ไม่ชอบหลายตัวเนาะเอามาดูกันคุณยายให้มานะคะ ชัดไหม ชัดอยู่เนาะเพราะว่าจะเอาแบบนี้เลยนะ ก็ไปเร็วนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ต้องพูดเร็วหน่อยเนาะ มี 90 72 นะคะ มาดูกัน มี 90 72 12 67 99 11 นะคะ เบิ้ลคุณยายชนแอดแล้วนะคะ คุณยายก็จะมีชนนะคะ ก็จะมี 01 ด้วยนะคะ 0110 คุณยายชนแอดนะ แล้วก็เลขเบิ้ลนะคะ 9911 เนาะ แล้วก็ 47 นะคะ คุณยายให้เด่น 7 และ 2 นะคะ ท่านผู้ชมคะ แคปหน้าจอไว้นะ แต่ว่างวดนี้คุณยายว่าให้ล้าน%เลยนะเบิ้ลจริงๆนะคะ เพราะว่า ในสูตรเนาะ ก็จะมาเบิ้ลหลายงวดแล้วนะใครที่ติดตามแอดเนาะ แบบ พูดเยอะไม่ได้ขั้นแขวเนาะ ท่านผู้ชมคะก็แคปหน้าจอไว้ อันนี้ก็จะเป็นสูตรคุณยายนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรแอดนะ สูตรแอดใครชอบก็ตามนะคะไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้แอดนิดนึงด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ ใครที่เข้ามาติดตาม